หลังจากแก้กลิ่นเหม็นอับชื้น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที เสร็จนะครับ ถ้าลูกค้าก็ไหนๆมาแล้วก็ทำการติดฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic ไปเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวฟิล์มกันนะครับ สวัสดีครับ เมื่อทำการแก้กลิ่นเหม็นอับชื้น Ford เอ็กซ์ แอล ที คันนี้เสร็จเรียบร้อย ถ้าลูกค้าก็ทำการติดฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic สามพันหน้าหกสิบ สามพันหลัง แปดสิบ ซึ่งปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง ยู วี เอ ยู วี บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัดแสงสีฟ้า แสง blue light cut แสงซีนอน แสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวกันนะครับ คือฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับ สามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ เป็นฟิล์มที่ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี เอ ยู วี บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัดแสงสีฟ้า แสง blue light cut แสงซีนอนได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับฟิล์ม V-GARD สามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ และนี่นะครับ สามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้ง หกสิบ และ แปดสิบ เลยนะครับ นี่คือฟิล์มเซรามิกแท้ๆ ไม่มีแร่โลหะหนักนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวเป็น private มากๆเลยนะครับ นี่นะครับ บานหลังก็เช่นกันนะครับเป็นฟิล์ม
Oh my god.
V-GARD Super Nano Ceramic เป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าในยามค่ำคืนนะครับ แสงซีนอน แสงสปอตไลท์นะครับ เมื่ออยู่ในรถนะครับ ไม่ต้องใช้ Ray-Ban เลยนะครับ นี่คือฟิล์มที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับฟิล์มเซรามิกแท้ๆ เป็นฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ สามพันหน้าหกสิบ สามพันหลัง แปดสิบ เป็นฟิล์มที่มืดนอกสว่างใน สดใสสบายตัวสบายตา นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับคือบานในของฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัดแสงสีฟ้า แสง blue light cut แสงซีนอน แสงสปอตไลท์ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ วันนี้แดดดีมากๆนะครับสำหรับการติดฟิล์มเมื่อมีแดดดีอย่างนี้ก็สามารถตากฟิล์มได้ดีมากๆเลยนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งฝั่งนะครับ สามพันหน้าหกสิบ สามพันหลัง แปดสิบ ในยามค่ำคืนนะครับ ก็สามารถที่จะตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut กระจกมองข้างกระจกมองหลังได้ดีทีเดียวนะครับนี่นะครับ กระจกมองข้างก็ให้ความชัดเจนมากๆเลยนะครับ กระจกมองหลังก็เช่นกันนะครับ อันนี้กระจกหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างใน สบายตัวสบายตานะครับ ลืมแว่น Ray-Ban ไปได้เลยสำหรับตอนกลางวันนะครับ นี่นะฮะสำหรับฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆ ที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอน แสงสปอตไลท์กันความร้อนได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ ปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือบานข้างนะครับสำหรับฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic สามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ บานหลังก็ แปดสิบ นะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมภายนอกอีกทีนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับสามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ เมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จเราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดไอ้ร้านคาแคร์เอพลัสนะครับเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟู แล้วมาจอดตากแดดตรงนี้ให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเตอร์ได้ทำการเก็บฟิล์มนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์บันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับดูใหม่ฝากกดติดตามช่องถาวรออโต้ช็อปในช่อง YouTube เพจถาวรออโต้ช็อปด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ